กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะเอาฮินะครับเดรสมาทดสอบใน arena นะครับ โดย skill ของฮินะเดรสครับผมเมื่อกดใช้ปุ๊บเนี่ยฮินะก็จะยืนแข็งเลยนะครับนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถวน skill ครับผมให้กลับมาซ้ำที่ตัวของน้องฮินะได้ฮินะก็จะสามารถกด ulti ออกไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะให้ฮินะมาลง arena ครับเรียกว่ามีความเสี่ยงสูงระดับหนึ่งเลยครับ แต่ด้วยการโจมตีปกติของฮินะก็สามารถหวังผลในส่วนของตัว damage ได้ดีมากๆเลยนะ อ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็จะจัดทีมมาประมาณนี้นะครับนะก็คือจัดเป็น1แท้งนะครับผมนะแล้วก็2 damage แล้วก็ตัวชุนนะครับผมเป็น meta ครับและตัวของไดกิซ่าครับผมก็เป็นตัว special ในรอบนี้นะครับปะดูกัน <laughs> เนี่ยคือฮินะเขายิงแม่นมากไงแล้วก็ยิงต่อได้ดีมากเพราะด้วยจากว่า
みんなでお散歩に行きましょうか。逃げても無駄だ。
MG แหละครับ
仕方ないですね。逃がさない。
โอ้น่าเสียดายครับไม่ทัน จบเลย เสียดายครับนะตัวของอิรุฮะยิงปืนไม่ทันนะครับนะโดนเก็บก่อน มาลุยอีกรอบนึงนะครับ
みんな、道に迷わないように気をつけてね。
ได้ตัวมาเยอะเลยปั้นไม่ถูกใช่ไหมล่ะ
はいはい、行きますよ。
しばらく隠れてから。
心を込めて
แพ้พวกทีมรัวๆด้วยถ้าเกิดเจอแทงเยอะแล้วเคลียร์ทะลุไม่ได้ก็ลำบาก เพราะว่าเด็กทีมเราเนี่ยมันเป็นทีมที่ต้องเจาะจากข้างหน้าเป็นหลักเลยถ้าเกิดเจอพวกแทงเยอะๆเราจะเคลียร์ไม่ไหว งั้นก็ต้อง จัดเป็นแบบอื่นดู เดี๋ยวเราลองจัดอีกสักรอบนึงนะครับ
こちらではないのか？
เอาอิริออกนะครับนะและใส่ตัวของไอ้นี่เข้ามาแทน ใส่ซูรุกิเข้ามานะครับไอ้ไม่ใช่ใส่นี่ใส่ซูมิเระเข้ามานะครับนะใส่ซูมิเระเข้ามาเป็นตัวแทงเพิ่มอีกหนึ่งแทงนะ แล้วก็ เน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับผมเอา ตัวของ เนกิสะเข้ามากันแล้วกันนะ อ่ะโอเคครับ มันจะมีปัญหากับพวกที่ถ้าเกิดจัดทีมเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่มันจะมีปัญหากับพวกตัวที่เขาใช้ฮารุนะเป็นหลักนะถ้าเกิดเราจับแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะเคลียร์หลังไม่ค่อยได้มีซีบิเล่พอเคลียร์ได้อยู่
トレーニングを始めましょう。
อ่ะไปลองลุยกันดูนะครับ <laughs> อีโรฮะเนี่ยถามว่าดีไหมต้องออกตั้งแต่เริ่มต้นเกม และถึงจะดี คล้ายๆกับอิวลี่แหละหลักๆนะครับนะควรเป็น skill ต้นๆ
狙いは正確。
ประมาณนี้แหละหลักๆเห็นไหมได้แล้วทะลุแล้วครับ
心を込めて演奏する。自由に穏やかに。
โอ้ชุนแม่งสอยฮีนะเราเชี่ย
お客様のお見送りも
เดี๋ยวยูกะนะครับ
丁寧に。
เรียบร้อยครับ สื่อบิเลพึ่งพาได้เสมอ <laughs> เจอ weight training ไปครับ
さあ、みんなで敵が後退しているぞ。逃がすな。
本当に
勇敢に行くぞ。
本物だ。トリニティの砲撃術は優秀ですから。心を込めて
น่ะเดี๋ยวมันจะค้างอย่างเงี้ยแหละครับ
演奏する。
行きます。
โดนชุนสอย
勇敢に行くぞ。
เรียบร้อย
お客様のお見送りも丁寧に。
ไม่รอดครับ
みんな、道に迷わないように気をつけてね。
攻守、支援を。
勇敢に行くぞ。前進、
これからが本番。逃がさない。
前進せよ。やっ、行きます。
ตอนนี้เหลือแค่ยูกะเท่านั้นแหละครับ
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
เรียบร้อยนะครับนะ
口に合うと良いのですが。
ฮีดาพึ่งพาได้ครับเก็บยูกะได้นะ
お疲れ様でした。
มาดูกันนะครับว่าจะสามารถขึ้น top ได้ไหม
みんな、道に迷わないように気をつけてね。
本社支援を。
勇敢に行くぞ。
狙いは正確。
はっ、やっ、行きます。甘い、甘すぎる。
เหลือแค่มารีนาครับ
これが本番。
甘い、甘すぎる。
お客様のお見送りも
ノックオン。
丁寧に。
โอ้อมตะครับ
勇敢に行くぞ。
นิดนึง อีกนิดนึงฮีนะแบกเข้า
甘い、甘すぎる。
狙いは正確。トリニティの砲撃術は優秀ですから。
เรียบร้อยครับ มารีนะ เรียบร้อยครับขึ้นที่หนึ่งใน
そんなに見ないでください。
arena ครับด้วยฮีนะเรสเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับผมเรามาขอพูดในส่วนของความรู้สึกครับผมหลังจากการพาน้องฮีน่าเดสครับผมไปลง arena มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างและรวมถึงแนวทางการจัดทีมครับถ้าอยากจะพาน้องฮีน่ามาในส่วนของ arena นะครับนะโดยต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าตัวของน้องฮีน่าเนี่ยมีข้อเสียที่เรียกว่ามหันต์มากๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราครับผมนะ เมื่อมีการเราไม่สามารถกดคุม skill เองได้ครับนะเมื่อน้องแกกดใช้ skill ปุ๊บโอ้โหแทบจะสวดมนต์กลับไหว้เลยนะครับนะให้ skill วนกลับมาทันถ้าไม่ทันนะครับผมเราก็จะกลายเป็นตัวยืนแข่งทื่อนะครับนะเกือบ10 กว่าวิเลยนะ นะครับผมนะดังนั้นนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยควรจะใส่ตัวละครค่าคอร์สน้อยๆก่อนนะครับนะเพื่อจะได้มีโอกาสลุ้นนะครับผมว่าเฮ้ย skill มันจะวนกลับมาทันนะ แล้วก็ข้อเสียอย่างที่2ครับผมก็คือไม่สามารถจะเคลียร์ตัวหลังได้อย่างชะงักนะครับนะถ้าเกิดไปเจอกับพวกตัวละครที่เขาใช้ตัวของบุสกินะครับผมนะหรือตัวละครอย่างฮารุนะเนี่ยนะเรียกว่าแทบจะโอกาสครับผมสูงที่จะโดนระเบิดนะครับผมลงกระบาลนะถ้าเกิดไปเจอบุสกิปีใหม่หรือฮารุนะนี่ค่อนข้างจะเสี่ยงเลยดังนั้นไม่แนะนำเอาตัวละครฮีน่าครับผมไปสู้นะครับนะแต่ไป ทางกลับกันครับผมนะดีมากกับการเอาไปใช้ตัวของอิวรินะครับผมทำไมถึงดีเนื่องจากว่าตัวของฮีน่ากับชุนนะครับนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะใช้ skill ทั้งคู่นะครับทำให้2คนนี้กว่าจะวิ่งเข้าจุดหมายนะครับนะหรือจิตเข้าในส่วนของจุดยิงเนี่ยก็ถือว่าใช้เวลานานเอาเรื่องเลยดังนั้นอิวรินะครับผมหรือนางิสะนะครับผมนะซึ่งเป็นตัว top ในส่วนของสนามรอบนี้ ก็ไม่มีทางโดน2ตัวนี้แน่นอนครับนะเพราะว่า2ตัวนี้กว่าจะเดินเข้าเป้าก็ใช้เวลานะครับนะดังนั้น damage มันจะลงไปทาง2ตัวที่เป็นแทงด้านหน้านะครับผมนะก็คือตัวของมารินะนะครับผมนะกับตัวของซูมิเระนะครับนะที่ผมเอาไปเป็นแทงรอบนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับนะถ้าเกิดใครใช้1แท้งไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะเสี่ยงค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรการเอาซูมิเระครับผมมาช่วยก็ถือว่ามันช่วยแบกทีมได้เยอะมากนะครับนะและยูกะไม่ได้เลยครับยูกะเอาจริงได้นะแต่คือในสนามที่ผมสู้เนี่ยอิริค่อนข้างจะถือว่าเยอะมากนะครับนะผมก็เลยเปลี่ยนไปใช้ตัวคอตัวอื่นนะอิริกับตัวของนางิสะค่อนข้างจะเยอะครับและก็อิริเนี่ยเวลาเดินเข้าไปที่ต้นเนี่ยก็จะโดน damage ครับผมนะของนางิสะก็มีโอกาสสูงที่จะตายนะเพราะเนื่องจากว่าเขาจะไปเล็งตัวที่อยู่หน้าสุดไงและซึ่งตัวของบาริน่าเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆอิริก็โอกาสสูงครับผมที่จะไม่รอดนะครับนะแต่ถ้าเกิดใส่ซูมิเระไปเนี่ยเนื่องจากเป็นตัวละครเกราะฟ้ารับรองว่าไม่ตายแน่นอนนะครับนะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างนึงครับผมนะตัวของฮินะเดสนะครับผมนะข้อดีเลยก็คือสามารถเก็บยูกะนะครับผมเก็บบารินะได้นะด้วยการโจมตีปกติ คือการโจมตีปกติของฮินะเนี่ยคือน้องแกฮิตเยอะนะครับนี่หนึ่งคือฮิตเยอะแล้ว 2 น้องแกมี buff เพิ่มความแม่นยำนะครับผมนะและก็ปืนของน้องฮินะแรงมากด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยพอเอามายิงมารินะนะครับผมหรือเอามายิงยูกะก็ค่อนข้างจะถือว่าได้ damage ค่อนข้างจะถือว่าชะงักมากๆเลยนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วน้องฮินะเอามาเล่นใน arena ดีไหมคำตอบก็คือ 50-50 ครับ ลงไปเหมือนเสี่ยงโชคนะครับนะและก็ต้องบอกเลยว่าที่ได้มาผลของซูมิเระครับผมถือว่ามีผลอย่างมากเลยครับนะเรียกว่าใส่ทั้งมารินะและก็ซูมิเระเนี่ยถือว่าแบกได้ดีมากเลยนะครับ อ่ะก็ขอให้ทุกท่านสนุกครับกับใน arena นะ วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ